พุทธศาสนาเป็นศาสนาของผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน อีกทั้งยังเป็นแหล่งความรู้อันบริสุทธิ์มากมาย การที่เราจะศึกษาความรู้เหล่านั้นให้เข้าใจอย่างลึกซึ้ง เพื่อนำมาเป็นแม่บทในการฝึกฝนอบรมตนเอง ให้สะอาดบริสุทธิ์ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเหล่าพระอรหันตสาวกทั้งหลายเหล่านั้น เป็นเรื่องยากอย่างยิ่ง โดยเฉพาะผู้ที่มีศรัทธา แต่ไม่ค่อยมีเวลา หรือเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบศึกษาเรียนรู้ แต่ก็มีใจอยากที่จะหลุดพ้นตามพระพุทธองค์ไป เมื่อเป็นเช่นนี้ บางท่านจึงไม่สามารถที่จะตรองตามคำสอนได้ เริ่มเบื่อหน่าย หมดกำลังใจที่จะศึกษาธรรมะไปเลยก็มี ในเรื่องนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเคยทรงแนะนำทางลัดพิเศษเอาไว้ เพื่อให้เหมาะกับอัธยาศัยของแต่ละคนที่ไม่ชอบศึกษาในคำสอนที่มากมายนั้น โดยท่านเน้นไปที่การรักษาใจให้ผ่องใสอยู่เสมอ เพราะเมื่อเรารักษาใจไว้ดีแล้ว ใจก็จะมีความใสสะอาดบริสุทธิ์และนิ่งสงบมากขึ้น จนมีสมาธิมากพอที่จะสามารถตรองตามคำสอนในพระพุทธศาสนาได้ และเมื่อเกิดความเข้าใจมากขึ้น ก็ย่อมมองเห็นหนทาง และมีแรงบันดาลใจที่จะฝึกฝนตนเอง ให้มีความบริสุทธิ์สะอาดมากยิ่งขึ้น จนกระทั่งเข้าถึงธรรมะภายใน ซึ่งเป็นความรู้ที่แท้จริงของพระพุทธองค์ ที่จะนำพาให้หลุดพ้นจากวังวนแห่งความทุกข์ในวัฏสงสารได้